สวัสดีครับ การบ้านเล่มที่ 2นะครับ เปิดดูครับ
อืม
หน้าไหน
มี อั่งเปามีหน้านะมีหน้าเด็กดอย
ไหนหน้าไหนเป็นการบ้านนะ ไหน หันหน้ามาให้เพื่อนๆดู มีสองหน้าเหมือนเดิม ระบายสีโอเค มาทำหน้าแรก ระบายสีรูปเพื่อนๆ เอาเดี๋ยว อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าเคาะอย่าเคาะ อ้าว เอาดินสอมาขีดตรงนี้ก่อน ขีดตามรอยปะ เอาดินสอไม่ใช่เอาสี เอาดินสอขีดตามรอยปะ
ตรงไหน
นี่ไงครับ ให้มันตรงๆเหมือนเขา ตั้งใจ ตั้งใจ
ไม่มีนี่เลย
ไม่ได้ เสร็จปุ๊บ ยะ ระบายสี รูป
โอ้ทำไมเป็นสีเหลือง
นักเรียน3 คน ระบายสี ระบายสีนี่คือดินสอ
เอาไม่ใช่สามคนสี
4คน ระบายสี รูปนักเรียน4คน
น้องว่าทำ
ระบายสีก่อนสิ
แม่อย่าเพิ่งลงทำมันนี้ก่อนมื
ไม่ ทำหน้านี้ก่อน
อก่อน
ไม่ได้
ทำไม
ระบายสีก่อน ทำหน้านี้
ไม่เป็นสีเหลืองอย่างเงี้ย
ก็น้องทำหรือเปล่า ระบายสี ขอโทษทีครับ หน้าจอมืดไปหน่อยเมื่อกี้ มือโดน โอเค ระบายดีๆนะ ระบายดีๆ
โรงเรียนมันก็ไม่ต้องทาหรอก
ทาแต่รูปคน แต่อันนี้พอหรือยัง รูปคนแต่ละคนเอาสีไม่เหมือนกันทาสีนี้ก่อน
อันนี้สีเหลืองทำไมมันไปเข้ากันนี่ล่ะ
ใช่ ทาไป สวยๆ
เสร็จแล้ว
อ่ะคนที่สอง มาของผมใครลง
มันก็สีอะไรดีนะกิน
โอเคมา
ต้องทำไม่ไหวหรอกเนี่ย
อีกเยอะ
แม่หาอย่างนี้ให้ใหม่หน่อย
มานี่แหละนี่แหละทาเลย ไปเลย ตั้งใจ อยากทำก็ต้องตั้งใจบอกให้ทำพรุ่งนี้ก็ไม่ทำ ไม่ต้องเปิดอ่ะทำเร็วๆ ทาดีๆนะอย่าเลยนะ
เหม็น
เร็วๆ เปล่า ทาตัวที่สอง
จับมือกัน จับมือกันเป็นวงกุดจับมือกันเป็นวงกุด โอ้ กุด
หมดหรือยังทายังไม่หมดเลยดูดี
อีกสองคน
ๆสองคนก็ทาคนละสีอันนี้สีเขียวทาหมดหรือยังทาให้มันหมดแม่ดูยังไม่หมดเลยจะได้กี่ดาวไหมเนี่ย
ทาหมดแล้ว
เปลี่ยนสี
สีฟ้าดีกว่า
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
Blue.
ยังไม่หมดเลยกระโปรงยังขาวอยู่เลย ตั้งใจดูสีหน้าก็รู้แล้วว่าขี้เกียจเนี่ย อันนี้คนละสี เอาสีอะไรคนนี้อ่ะ
คนนี้เอาสี ดำ ผมข้องดำดีกว่าผมก่อน
ทำไมคนนี้ยังสีเหมือนกันหมดเลยเอาสีเดียวกันดีกว่าเอา สีไหน
พรุ่งนี้น้องสีนี้สีสอง
อันนี้สีอะไร
แบบ
No
บราว
น้ำตาลภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
บราว หน้าเขาก็จะเป็นนม หน้าอย่างนี้แหละ หน้าเขาก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนขี้หลกปะ
ดูรูปด้วยไม่ใช่ไปดูอย่างอื่น เดี๋ยวแม่จะไปดูของวิวก่อนว่าวิวระบายสวยไหมวันจันทร์เนี่ย ถ้าอยากระบายสีสวยเหมือนวิวก็ต้องตั้งใจ
เสร็จแล้ว
เพื่อนคนแรกชื่ออะไร
อันนี้ชื่อ
Yellow ชื่ออะไร อันนี้ชื่ออะไรตามสีเลยใช่ไหม
อันนี้
ชื่ออะไร เย้น
yellow
คนนี้ชื่ออะไร
green blue purple
โน
brown
โอเค คนไหนดูเพื่อนเขาแต่ละคนครับ ระบายอะไรก็ไม่รู้ สงสัยจะได้ดาวเดียว ดูนะ โอ้ยตายแล้ว อ้าวมาเขียน ลากเส้นครับ ลากเส้น อ้าวมาลากเส้น ลากเส้นนะ
รักนะ
ครับ
รักแล้ว รักแล้ว ขึ้นภูเขาเลยครับ บื้อ บื้อ โอ้รถมันเบี้ยว
เบาๆค่อยๆเอาลบ พอแล้วเอาตรงที่มันเบี้ยวเบี้ยวแค่นั้นเอง พอ
เราจะ
ไม่นี่ไม่มีแล้วระบาย ระบายระบาย
ไปนะ
โอเค
ไปนะ
ลากเส้นเขาไม่ได้ระบายเขาเรียกลากเส้นตามรอยปะ จับปากกาลงไปอีกเอาจับดินสอลงไปอีกจะจับโอเค จะจับสูง ตั้งใจ
คือ
โอเค
สลักแล้
อีกอัน
ว
จะเกินแนวปะไป ตามแนวประ ตั้งใจ ดู อะไรอะไร
หนูฉีดไปหนึ่ง
ก็น้องไปดู อันอื่นน่ะอ้าว ดู นั่นไง เอาก็จากจุดรอยปะเลยต่อเลยไม่ต้องตรงนั้น ตั้งใจ ดูดีๆ โค้งไปทั่วเลย
เสร็จแล้ว
พอ อันนี้คืน นะขีดใหม่อันไหนที่มันเกิน อ้าว ขีดดีๆมั่วจังเลย จะรอดไหมเนี่ย พอแล้วนี่เอาตรงนี้เอาแค่ตรงนี้พอ มืดอีกแล้ว พอ นี่ตรงนี้เอาแค่ตรงนี้พอนี่โอเค
ไหน
นี่เนินนี้ ต่อกัน โค้งมา โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วอ้าวอันนี้เขาบอกว่าให้รู้จัก ว่าฝ่ามือใหญ่ฝ่ามือเล็กอันไหนอันใหญ่ อันไหนฝ่ามือใหญ่โอเคอันไหนฝ่ามือเล็ก โอเค รู้เรื่อง ลากเส้นอย่างนี้ ลากเส้น ตรง โอเคอันนี้ก็ลากเส้น
ไหน
ลากเส้นใช่ครับ
ไหน
ลากเส้นตามรอยปะ
เดี๋ยวพึ่งก็ได้เอาวันนี้ก่อน
ระบายก็เอาสีถ้าจะระบาย เอาสีอะไร ระบายฝ่ามือใหญ่สีอะไรครับ โอเค สีส้มภาษาอังกฤษเรียกว่า
เกลล่า
ส้ม
ออวิน
มาครับ อันนี้ฝ่ามืออะไร
ฝ่ามือใหญ่
โอเค ยังไม่หมดเลย ดูสีหน้า โอ้ย จะเรียนได้ไหมเนี่ยเอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
อืม
จะขี้เกียจเตี่ยงเปล่าตั้งใจ เป็นยังไง จะรอดไหม
สนุก
ฮะ
สนุกดีแส
สนุกก็รีบทำให้เสร็จไม่ต้องเปิดหน้าใหม่เอาหน้าเก่าให้มันเสร็จ เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วท่าทางจะนาน ไปแล้วนะครับเพื่อนๆวันหยุดรีบทำการบ้านนะครับ ให้มันเสร็จๆนะครับ จะได้ไปหาอย่างอื่นทำนะครับทำนานก็จะสติสมาธิไม่ค่อยมีสติก็หาย ไปกันหมดเลย ตอนแรกๆก็สมุดเล่มแรกก็ตั้งใจอยู่ครับพอเล่มสองนี้เริ่มขี้เกียจ เป็นเด็กขี้เกียจแบบนี้ไม่ดีนะคะเพื่อนๆต้องรู้จักตั้งใจนะครับเดี๋ยวเรียนหนังสือไม่เก่ง ครับดูสีหน้าเขาตั้งใจ ไปแล้วนะคะฝากกดติดตามเลยครับ
ช่อง BABY อั่งเปาแล้วกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ่งแล้วก็ กดทุกอย่าง ครับบ๊ายบายที่ช่องเลย